ถ้าหากพากย์ผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โลกมนุษย์ ณ โรงเรียนมัธยมปลายหลงฉวน ตอนแรกเมื่อวานย่าฉันบอกว่าไม่เห็นวิญญาณร้ายแล้ว ฉันยังคิดว่าอยากจะบอกเธอไม่ต้องมาแล้ว ถ้าวันนี้เขาบอกว่ามันมาอีกเธอก็ลองดูว่ามันมีหรือไม่มีกันแน่ เรื่องมีน่ะมีแหละ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ดูเหมือนว่าไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ เทียบกับปีศาจร้ายนั้นในวันนั้นแล้ว ก็ถือว่าไม่แกร่งจริงๆ วิญญาณกระจายขนาดนี้น่าจะเป็นวิญญาณ กระจายขนาดนี้น่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนไปเรื่อยๆ ตาเวี่ยเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ วิญญาณเล็กแบบนี้ฉันไม่มีปัญหาหรอก ใช่ไหมไปวี่ของใช่แล้วไปวี่ของฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว จะชะล่าใจไม่ได้นะ ครั้งที่แล้วสะเพร่าไปมาก เจ้าเป็นพระชายาของข้า ถ้าใครกล้ามาแตะต้องเจ้า ข้าจะทำให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด รับโทษสูงสุดเอง หนักขนาดนั้นเลยเหรอ ใคร นี่คือโอหยางอี้เซี่ย ไรนั่นมัน อี้เซี่ย เจ้ามาทำอะไร ข้าให้เจ้าจัดการภารกิจที่ยมโลกไม่ใช่เหรอ ฝ่าบาทขอรับ ถ้ามีเรื่องสำคัญหม่อมฉันคงไม่กล้าปลีกตัวออกมาหรอกขอรับ ฝ่าบาทโปรดกลับไปกับหม่อมฉันก่อนเถอะขอรับ ไม่ได้ ข้าต้องอยู่กับพระชายา ฝ่าบาทขอรับ ท่านเฉิงอี้ได้รู้สึกถึงกลิ่นของเจ้าหญิงซือหานแล้วขอรับ อะไรนะ เป็นไปได้ไง เจ้าหญิงซือหานคือใครกัน ในเมื่อมีเรื่องสำคัญนายก็กลับไปก่อนเถอะ วิญญาณร้ายตัวนี้ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์นัก ฉันคนเดียวก็น่าจะไม่มีปัญหานะ งั้นข้าให้อี้เซี่ยอยู่ละกัน มีเขาอยู่ข้าก็สบายใจ อี้เซี่ยเจ้าอยู่ที่นี่แหละ ปกป้องพระชายาดีๆ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดแล้วก็ ไม่ต้องบอกก็คงรู้นะ หม่อมฉันอยู่ที่นี่ หม่อมฉัน ข้าไปเดี๋ยวก็กลับมา รอข้านะ คิดจะไปก็ไปเจ้าหญิงซือหานนี่คงจะสำคัญมากสินะ โอเค จบ ถ้าหากมีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เอาล่ะมาเริ่มอ่านกันเลย ทำไมเหรอ ไม่อยากให้ฉันไปเหรอ บ้าน่า ใครไม่อยากให้นายไปกัน รีบไปซะเถอะน่า เข้าใกล้ขนาดนี้เขาคงจะไม่จูบฉันหรอกนะ ไปแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ ลืมเรื่องสำคัญไปอีกเรื่องนึง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวข้าจะรีบกลับมาจริงๆนะ จือวี่ ทำไมเหรอ รอข้ากลับมานะ รู้แล้วน่า ทำไมเริ่มรู้สึกชอบจูบของเขาหน่อยๆ มันทรงพลังแต่มีความอ่อนโยน เธอไม่คิดจะอธิบายอะไรหน่อยเหรอ แย่แล้วฉันลืมไปเลยว่าเฉาต้าเวี่ยยังอยู่ที่นี่ตลอด ต้าเวี่ย ฉันสามารถอธิบายได้ ฝ่าบาทพระชายาจือวี่ที่แท้เธอมีความรักเหรอ นี่เหมือนว่าจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ ว้าว บอดี้การ์ดหล่อขนาดนี้ที่แท้มายังไงกันแน่ ถ้าฉันบอกเพราะว่าแหวน เธอจะเชื่อฉันหรือเปล่านะ อือหมอผี ได้กลิ่นแล้วท่าทางน่าอร่อย <laughs> ให้ข้ากินเจ้าซะดีๆ เอาล่ะถ้าพากย์ผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ตอนที่ 23 ถ้าหากมีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเอาล่ะมาเริ่มใหม่เลย ภูตผีที่ไหนมันกล้ามาบุ่มบามแบบนี้ รู้หรือเปล่าว่านี่คือพระชายาของฝ่าบาทนะ ปากเก่งจริงๆ ถ้าเก่งจริงก็ออกมา ปากเก่งจริงๆ ถ้าเก่งจริงก็ออกมารับดาบสิ <laughs> โลกปีศาจอย่างเราเราจะกลัวพวกอยู่ยมโลกอย่างพวกเจ้างั้นเหรอ รีบส่งตัวนางมาซะ เจ้าแห่งปีศาจไม่ปล่อยนางให้หลุดมือหรอก แย่แล้วพวกปีศาจได้เจอพระชายาแล้ว ต้องรีบกลับไปทูลฝ่าบาท พระชายาไม่เป็นอะไรใช่ไหมขอรับ อ๋อ ฉันไม่เป็นไร อีเวี่ยนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ตาเวี่ยเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ตกใจหมด ฉันไม่เป็นไร เขาเป็นใครพวกเราต้องขอบคุณเขาดีๆหรือเปล่า เหมือนว่าเขาจะชื่ออีเซี่ย พวกคุณเหรอไม่ต้องขอบคุณเหรอไม่ต้องหรอกขอรับ ควรขอบคุณเขาดีๆอยู่นะ ก่อนหน้านี้เขายังช่วยเธอไว้ครั้งหนึ่งด้วยล่ะ ไม่ใช่มั้ง ฉันไม่อยากมีความสัมพันธ์อะไรกับเขา1 สัปดาห์ก่อน เจอแล้วน่าจะเป็นเขาแน่ๆ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ตื่นสิ ไม่ต้องห่วงนะวิญญาณร้ายถูกทำลายไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะขอรับ คุณเป็นใครนะหล่อขนาดนี้คงไม่ใช่คนเลว เมื่อกี้ตกใจมากเลยอะ คุณใจเย็นๆก่อนนะขอรับ ไม่มีอะไรแล้วขอรับ อ๋อ ใช่แล้ว คุณช่วยฉันไว้ ฉันก็ควรขอบคุณด้วยร่างกาย คุณไม่ต้องพูดให้ดูหนักหนาขนาดนี้ก็ได้ขอรับ ไม่ได้แล้ว จะพัวพันกับเธอแบบนี้ไม่ได้ ต้องลบความทรงจำของเธอออกไป ถ้าหากพากย์ผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาล่ะมาเริ่มอ่านกันเลย คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ขอรับเนี่ย แค่ ลบความทรงจำออกไปเอง ทำไมจู่ๆถึงสลบไปล่ะ ต่อไปจะเจอเขาไม่ได้อีก ที่แท้เขาก็เป็นคนบ้าคนหนึ่งนี่เอง ตอนนี้ณโลกมนุษย์โรงเรียน มัธยมหลงชวน พี่สุดหล่อฉันเลี้ยงข้าวพี่ดีไหมคะ ไม่เป็นไรขอรับเรื่องเล็กน้อยเอง พระชายาหม่อมฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการ ขอทูลลาก่อนได้ไหมขอรับ อืม ได้สิ ยังไงซะ ไปเร็วจัง พี่สุดหล่อ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวต่อไปก็จะได้เจอกันอีก จือวี่ระวัง ทำไมฉันถึงมานอนอยู่ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน ฉันจำได้ว่า ก่อนหน้านี้ฉันอยู่ที่ประตูหอโรงเรียน ทำไมดูเหมือนว่า เป็นของโบราณหมดเลยล่ะ หรือว่าฉันทะลุมิติมาเหรอเนี่ย เอ๊ะ ข้างนอกเหมือนจะมีเสียง พิมพ์โบราณ ช่างมันออกไปดู ก็แล้วกัน หรือว่าฉันจะทะลุมาสมัยโบราณกลายเป็นสนมที่ไร้ประโยชน์ ผู้ชายโบราณหรือว่าฉันจะทะลุมิติมาจริงๆ ถ้าหากพากย์ผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เอาล่ะมาเริ่มอ่านกันเลย เจ้าตื่นแล้วหรือ ไม่ทราบว่าคุณคือ หม่อมฉันหมิงเฉินเป็น ตื่นแล้วเหรอเนี่ย ดวงแข็งจริงๆ ปากไม่เป็นมิตรมากคงไม่ได้เป็นเสด็จน้องอะไรของฉันหรอกนะ ดูละครมากเกินไป เจ้าหญิงเซียเหยา คงไม่ชนจนสมองเสื่อมไปแล้วหรอกนะ พูดจาอะไรฟังไม่เห็นจะรู้เรื่อง คุณทำอะไรนะ ซีเหยาห้ามทำตัวหยาบคายกับพี่สะใภ้สิ พี่เขาไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย พี่ข้าไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย พี่สะใภ้ พี่ชาย พี่รีบชิมขนมที่ข้าทำสิ ไม่กิน รีบ ขอโทษพี่สะใภ้ซะ ยายนี่เรียกข้าว่าพี่ ยายนี่เรียกเขาว่าพี่ เรียกฉันว่าพี่สะใภ้ งั้นผู้ชายคนนี้เป็นสามีของฉันเหรอ แล้วแบบนี้ตานั่นจะทำยังไงล่ะ ข้าสิถึงจะเป็นสามีของเจ้าต่างหาก ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ฉันข้ามภพ เขาจะยังหาฉันเจอไหมนะ ขอโทษนะน้องสาวข้าไม่มีมารยาทจริงๆ แต่นางก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไร หม่อมฉัน ขอประทานอภัยแทนนางด้วยขอรับ ไม่เป็นไร เขาอาจจะแค่ไม่ได้ระวัง ซีเหยา ถ้าหมิงหงรู้ว่าเจ้าหาเรื่องนางเจ้า ข้าไม่ขอโทษหรอก พวกเขายังไม่ได้แต่งงานกันซะหน่อย ทำไมต้องเรียกเขาว่าพี่สะใภ้ด้วยล่ะ หมิงหง หมิงเฉิน ที่แท้พวกเขาก็เป็นพี่น้องกันเองเหรอเนี่ย ฉันนี่โง่จริงๆ อยากจะเป็นพี่สะใภ้ของข้าต้องคอยดูว่าเจ้าหญิงซือหานจะยอมรับหรือไม่ เจ้าหญิงซือหาน อ๋อ เป็นเพราะฉันดังนั้นเขาก็เลยกลับไปยังยมโลก ทำไมฉันรู้สึกไม่สบายใจนะ ทำอะไรกันเสียงดังตั้งแต่เช้า หรือผู้หญิงนี้จะเป็นเจ้าหญิงซือหาน ชุดของเขาเหมือนชุดของหลิวหมิงหงเลย อ๋อ นี่คือหมิงหงตามหาจนเจอในโลกมนุษย์เหรอ คือผมขออภัยนะครับ ผมอ่านไม่ค่อยที่จะได้เลยเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วย ผมก็